ละคร sakura story ในวันนี้นะคะ พี่จอยก็ได้เค้าโครงเรื่องมาจากน้องบอมค่ะ ซึ่งเป็น FC ของช่องเรานั่นเอง แล้วถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะให้พี่จอยทำเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะจ๊ะ ละคร sakura story เรื่องชีวิตที่เลือกไม่ได้ เฟิร์นได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนของน้องสาว ซึ่งได้โทรมาบอกว่าน้องสาวของเธอนั้นเป็นลมหมดสติไป และตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ฟ้าน้องอย่าเป็นอะไรนะ ยังไงก็รอพี่ก่อน ปกติก็แข็งแรงดีนี่ แล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นลม เฟิร์นเร่งปั่นจักรยานอย่างสุดชีวิต เพื่อที่จะได้รีบมาถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ฟ้า ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนเนี่ยอะนั่นไงฟ้า น้องเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเฟิร์นมาถึงโรงพยาบาล ก็เจอว่าฟ้านั้นนั่งอยู่กับคุณหมอ ดิฉันชื่อเฟิร์นเป็นพี่สาวของฟ้าค่ะคุณหมอ ไม่ทราบว่าน้องสาวของดิฉันเป็นอะไรทำไมเขาถึงเป็นลมได้ล่ะคะ ใจเย็นๆนะพี่เฟิร์น หนูไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย เห็นไหมถึงเป็นลม ตอนนี้ก็ลุกนั่งได้แล้ว คุณหมอได้ขอให้เฟิร์นออกมาพูดคุยกันส่วนตัว เพราะเกรงว่าฟ้าจะได้ยิน คุณเฟิร์นครับ น้องสาวของคุณนั้นเป็นโรคหัวใจ ซึ่งเธอต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน เมื่อเฟิร์นได้ยินดังนั้น เธอก็ตกใจมาก การผ่าตัดจะต้องใช้เงินเยอะอย่างแน่นอน แต่ว่าพวกเธอจนมาก ไม่มีเงินหรอกที่จะมาผ่าตัด แล้วเฟิร์นจะทำยังไงดี ค่ะค่ะคุณหมอ ฉันจะรีบหาเงินมาให้เร็วที่สุดนะคะ ตอนนี้เฟิร์นรู้สึกจะเหม่อลอย จนฟ้าน้องสาวของเธอนั้นสงสัย จึงได้ถามพี่สาวไปว่า พี่เฟิร์นเป็นอะไรเนี่ยทำไมดูท่าทางจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แอบมีแฟนหรือเปล่า บ้านายายเด็กนี่ทะลึ่งจริงเชียว เฟิร์นพยายามรีบดึงสติกลับมา เพื่อให้น้องสาวของเธอนั้นรู้สึกสบายใจขึ้น ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พี่แค่ดีใจที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากน่ะ งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ ตอนนี้หนูหิวจะแย่แล้ว ตอนนี้เฟิร์นอยู่ในสถานะน่าเชือดอกตรม เธอสงสารน้องสาวมากที่ป่วยเป็นโรคหัวใจแบบนี้ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอจะต้องไปทำงานอะไร ถึงจะได้เงินมาเยอะแยะพอที่จะผ่าตัดให้น้องสาว ถึงแม้ว่าอาชีพนั้นจะเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากทำมากที่สุด เราไม่อยากทำอาชีพนี้เลย แต่ว่าตอนนี้มันจำเป็น ชีวิตน้องสาวของเราสำคัญที่สุด เฟิร์นคิดว่าอาชีพนี้จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่ว่าเธอก็ต้องยืนร้องไห้เพราะว่าเธอไม่อยากจะทำ ผ่านไปสักพัก มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้เดินผ่านมา เขามองเห็นเฟิร์นยืนร้องไห้อยู่ จึงเกิดความสงสัย นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมมายืนร้องไห้ค่ำๆมืดๆอยู่คนเดียวเนี่ย เฟิร์นหันหน้าหนี และพูดออกมาด้วยความละอายใจว่า คุณต้องการตัวฉันไหมคะ คืนนี้ฉันสามารถไปกับคุณได้ เพียงแค่เฟิร์นพูดเท่านี้ แฟรงก์ก็เกิดความเข้าใจแล้วว่า เฟิร์นนั้นทำอาชีพอะไรอยู่ แต่ผมว่าดูท่าทางคุณจะเพิ่งทำอาชีพนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมล่ะ แฟรงค์นั้นพอจะดูออกว่าเฟิร์นไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำอาชีพแบบนี้เลย นี่อะไรกันคุณ ทำไมถึงพาฉันมากินข้าว แทนที่จะ ถ้าจะให้พูดอะไรออกไปมากมาย เฟิร์นก็รู้สึกกระดากปาก โอ้ย ผมไม่ชอบอะไรแบบนั้นหรอกนาเออนี่ แล้วคุณมีความจำเป็นอะไรถึงต้องมาทำอาชีพนี้ล่ะ น้องสาวของฉันป่วยหนักค่ะ เธอเป็นโรคหัวใจ แล้วเธอต้องได้รับการผ่าตัด ซึ่งฉันต้องใช้เงินอย่างมากมาย ฉันเป็นคนยากจน เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอาชีพอะไร ถึงจะได้เงินมากพอที่จะให้น้องสาวผ่าตัด ฉันรักน้องสาวของฉันมาก เรามีกันเพียงสองคน พ่อกับแม่นั้นได้ตายจากไปนานแล้ว ความตั้งใจของเฟิร์นทำให้แฟรงค์เห็นได้ว่า เธอเป็นคนที่มีความรักน้องมาก แฟรงค์จึงตัดสินใจที่จะให้เฟิร์นยืมเงินไปให้น้องสาวผ่าตัด ส่วนตัวเฟิร์นนั้น เขาก็จะให้ไปทำงานร้านเบเกอรี่ของเขา ซึ่งเฟิร์นก็จะได้หักเงินคืนเขาด้วย คุณเอาเงินนี่ไปผ่าตัดน้องคุณก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปทำงานที่ร้านเบเกอรี่ของผมนะ ทุกเดือนผมจะหักเงินเดือนคุณออก โอเคไหม เฟิร์นไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเธอจะได้เจอกับผู้ชายใจดี ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในตอนนี้ แต่ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ว่าชีวิตของคนเรานะ่ะมันเลือกได้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินทางไหน ใช่ ต้นทุนชีวิตของคนเรามันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าชีวิตของเราเราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ตอนนี้เฟิร์นเข้าใจแล้วว่า เธอเกือบเลือกเดินทางเดินที่ผิดไป เฟิร์นได้ทำตามสัญญาที่ให้กับแฟรงค์ เธอมาทำงานที่ร้านเบเกอรี่ของเขา ส่วนน้องสาวก็ได้รับการผ่าตัด สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเบเกอรี่ของเรานะคะ ชอบเค้กชิ้นไหนเลือกได้เลยค่ะ ตอนนี้เฟิร์นได้เริ่มทำงานที่ร้านเบเกอรี่อย่างมีความสุข เจ้านายทั้งหล่อและใจดี ส่วนงานนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย อย่าลืมนะคะทุกคนชีวิตของคนเรานั้นเลือกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้งานดีๆ เงินเดือนเยอะๆ ก็ต้องเรียนสูงๆ เรียนให้หนักค่ะ แถมเรานั้นก็ยังจะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sakura Story ด้วยนะคะ